วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆจากธนาคารออมสินที่ชื่อว่าสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งตรงนี้มีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งมีจุดเด่นให้ลูกค้าธนาคารออมสินใช้ชีวิตได้เต็มที่ยิ่งขึ้น ด้วยสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่รองรับความต้องการทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ซื้อรถ ใช้เป็นค่ารักษาพยาบาล หรือวัตถุประสงค์อื่นๆ ก็กู้ได้สบายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภค หรือเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพที่ไม่ใช่ในการลงทุนเพื่อการประกอบธุรกิจค่ะ มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์กันนะคะ ในส่วนของจำนวนเงินให้กู้ กรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ให้กู้ได้รายละไม่เกิน สามแสน บาท และ สอง กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ให้กู้ได้ไม่เกินรายละ สิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งแบ่งหลักเกณฑ์ออกเป็นต่อไปนี้ค่ะ จะให้กู้ไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินหลักทรัพย์ที่ดินพร้อมอาคาร หรือไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินห้องชุด หรือไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินค่ะ มาดูในส่วนระยะเวลาการชำระเงินกู้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี นับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินกู้และดอกเบี้ยงวดแรกตามที่กำหนดในสัญญา โดยมีหลักเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ค่ะ คือเงินกู้ไม่เกิน สามแสน บาท ระยะเวลาชำระเงินกู้ไม่เกิน เจ็ด ปีค่ะ และเงินกู้เกิน สามแสน บาท ระยะเวลาชำระเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีค่ะ มาดูในส่วนของรายละเอียดการสมัครกันบ้างนะคะ อันแรกก็คือคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์ค่ะ ข้อหนึ่ง คือเป็นบุคคลที่มีอาชีพและรายได้แน่นอน ข้อสอง เป็นบุคคลที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินคืนต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีค่ะ มาดูในส่วนของหลักประกันนะคะ กรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ให้ใช้บุคคลค้ำประกันได้มากกว่าหนึ่งคน โดยผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้ค้ำประกันกับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี สอง มีถิ่นที่อยู่แน่นอน สามารถติดต่อได้ สาม มีเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ คือเป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป หรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานองค์กรของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ หรือพนักงานของหน่วยงานภาครัฐที่มีเงินเดือนตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป หรือเป็นพนักงานผู้มีรายได้ประจำของบริษัทเอกชนที่มีความมั่นคงและมีเงินเดือนตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป หรือเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เฉลี่ยไม่น้อยกว่าเดือนละ สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ และในกรณีใช้ที่ดินหรือที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดจะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง คือเป็นของผู้กู้หรือบุคคลอื่น และ สอง ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญ มีไฟฟ้า สาธารณูปโภคอื่นๆ ตามความจำเป็น และมีทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งรถยนต์ผ่านเข้าออกได้สะดวกค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์นะคะ สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทรไปสอบถามได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารออมสิน นอกจากสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับทุกความต้องการ ยังมีในส่วนของสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด หรือ จี เอส บี Plus และสินเชื่อไทรทองสำหรับกลุ่มวิชาชีพทางการแพทย์ เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ และถัดมาเป็นสินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน เพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องให้กับชีวิตในปัจจุบัน และยังมีสินเชื่อชีวิตสุขสันต์เป็นการเพิ่มสีสันให้ชีวิตด้วยสินเชื่อชีวิตสุขสันต์ตามอเนกประสงค์ค่ะและถัดมาคือสินเชื่อ โอ ดี Happy Life เป็นสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายอเนกประสงค์ตามความต้องการของผู้กู้ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อประเภทอื่น เป็นสินเชื่อเคหะ และสินเชื่อสวัสดิการ รวมถึงสินเชื่อเพื่อผู้สูงวัยอีกด้วยนะคะ ในส่วนของสินเชื่อเคหะ จะแบ่งออกเป็นสินเชื่อเคหะทั่วไป สินเชื่อเคหะสำหรับกลุ่มวิชาชีพเฉพาะ ซึ่งกู้ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสินเชื่อเคหะกตัญญูดูแลบุพการีค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของสินเชื่อสวัสดิการนะคะ จะมีสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำ โดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และพนักงานราชการค่ะ ซึ่งเป็นวงเงินสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อเพื่อผู้สูงวัยนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ และสินเชื่อประชารัฐเพื่อผู้สูงวัยค่ะ เพื่อเป็นทุนหรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพของผู้สูงอายุค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ธนาคารออมสินยังได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อ ด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ลูกหนี้รายย่อยด้วยการรวมหนี้ด้วยนะคะ ซึ่งโครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน ปี สองห้าหกสาม และสิ้นสุดถึงเดือนธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ นี้ค่ะโดยท่านที่สนใจลงทะเบียนปรับปรุงโครงสร้างหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยด้วยวิธีการรวมหนี้นะคะ สามารถคลิกลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ